ไม่ได้มา ซึ่งเมื่อวานนี้มีประชุมย่อย ของลำลูกกา
ดูทุกท่านเลยว่าแอลกอฮอล์เราก็มีให้แต่ต้องอธิบายก่อน นะครับให้เด็กเข้าใจก่อน นะอธิบายให้เด็กเข้าใจว่าเอาไปใช้ยังไงวิธีการใช้ยังไงต้องย้ำจากแค่นั้น นะแนะนำเด็กเลยครับไม่ต้องเสียดายว่าขวดมันเล็กก็จริง นะฮะแต่ฉีดพ่นไปถ้าเข้าห้องน้ำฉีดที่นะฮะฉีดที่โถส้วมฉีดที่ลูกบิดประตูฉีดให้ฉีดไป
ไม่ใช่ว่าลงทุนน้อยๆนะครับนะผลิตครั้งนี้นะครับเฉพาะแอลกอฮอล์นะครับ นะขวดเล็กๆที่ท่านเห็นเนี่ยครับ1 ล้านขวด นะครับแจกทั่วปทุม นะครับ
ห้องพยาบาล นะครับเดี๋ยวจะมีแกลลอนมาเติมให้มาไว้เติมที่ห้องพยาบาลแต่ต้องย้ำเด็กว่าให้ใช้เฉพาะขวดนี้เท่านั้นเพราะขวดนี้มันมีอย.นะครับกว่าเราจะได้อย.มาเนี่ยมัน
นิดนึงนะครับนิดนึงนะครับผมอยากได้มีพี่บุญลือพี่นำสินครับ ยกเลยครับ
เราเหยียบไป1 2แล้วก็ผ่านขึ้นไปเลย นะครับเดินตามมา
ฉีดเองเลยคนเองเลย
เขาอยากได้เขาต้องประสานยังไงครับ
คือผมบอกอย่างนี้นะว่าวันนี้ที่เราทำเนี่ยในฐานะที่พี่แจ๊ดเป็น ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของปทุมวิไลแล้วก็เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าของปทุมวิไลนะเราก็ เชิญคณะกรรมการประชุมครูประชุมทั้งหมดเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเราจะวางแผนยังไงให้ผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ยเขามั่นใจว่ามาเรียนหนังสือแล้ว1 กรกฎาคมปลอดภัย ก็มาคิดกันว่าเราทำกระบะนี้ขึ้นมาเมื่อเราล้างมือแล้วมีเจลแล้วฮะแล้วที่เท้าอ่ะถูกไหมฮะเราก็เลยให้ทำกระบะนั้นเหยียบขึ้นไปแล้วก็ผ่านการฆ่าเชื้อโดยเป็นหญ้าเทียมเป็นกระบะนะครับแล้วก็เอาน้ำยาใส่เหยียบ1 2แล้วก็ไปเลย โอเคนะมันจะฆ่าเชื้อได้ทั้งมือทั้งเท้า
แล้ว ตอนนี้
อ๋อทำได้
ทั้ง
ไม่ใช่ทำเฉพาะที่นี่แต่ถ้าโรงเรียนอื่นต้องการเนี่ย ขอทำหนังสือขอมาหน่อย นะฮะไม่ใช่อยู่ผมไม่ทำไม่ทำไม่ทำไม่ใช่แต่ก็ทำหนังสือขอมาหน่อยโอเคนะครับเราทำให้ทุกที่เจลแจกให้ทุกที่นะโอเคครับขอบคุณมากครับ